ครับ สวัสดีครับ ผมหมอบุญชิตภูหวังครับผม มื้อนี้วันที่ สอง เมษาครับผม สองห้าหกสามครับ ตอนนี้กำลังกั้นยาสมอยู่ครับผม ครับ นี่เป็นหมอที่สี่ครับ ที่อยู่ณจุดนี้ครับผม ครับ หมอที่สี่ครับ เพิ่งติดตั้ง เตาเสร็จครับผม ตอนนี้เวลา สี่โมงครับผม ครับ สี่โมงมือก็จะมัดขึ้นก่อนแล้วครับผม ครับ นี่ครับผม ติดตั้งเตาร้อยผมก็ไฟเข้าเตาแล้วครับผม ครับ ผมหมอบุญชิตนะครับผม ยาสมเป็นสูตรของ หลวงปู่ฝันอาโจโลครับ อาจาโล ครับ ยาส้มสรรพคุณครอบจักรวาลครับ ที่เรารู้จักกันดีครับผม ครับ นี่คือการให้พ่อแม่ครูอาจารย์ครับผม ครับ อยู่วัด ป่าบ้านดงเย็นครับผม ครับ หมอที่สี่ครับผม ครับ เพิ่นก็เอาออก แจกญาติโยมครับ แล้วก็ ถวายครูบาอาจารย์พระเณรนำครับผม ทุกวัดที่ พระครูเพิ่นรู้จักนะครับผม ครับ นี่ครับผม กันยาส้มครับ ยาส้ม ครอบจักรวาลครับ เพราะว่าจะเป็นโรคระบาด โรคฮาได้หมดครับ ที่หลวงปู่เพิ่นบอกไว้ครับผม สามารถรักษาได้หมดครับ เป็นโรคนิ่ว โรคไต โรคมะเร็งครับ ได้ครับผม พระครูเพิ่นก็ดี ใส่บรรจุขวดถวายครูบาอาจารย์ครับผม พระในเครือข่ายสาขาต่างๆครับผม ครับ มื้อนี้วันที่สองนะครับ ครับ วันที่สองมีนาครับผม ช่วงนี้โรคระบาดครับ โรคโควิดครับผม สองพันสิบเก้าท่านครับผม ระบาดครับผม จากนี้ก็ เอ่อ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ครับ หลวงปู่ก็บอกไว้ว่าโรคห้าโรคระบาดครับผม ก็สามารถยับยั้งได้ครับผม ครับ ก็แม่นอยู่ครับผม เพราะว่ายาตัวนี้สรรพคุณนี่ สุดยอดเลยครับ ครับ ก็เคยทดลองเคยใส่มาแล้วครับผม ครับ <coughs> นี่แหละครับผม นี่ ทำการกันให้พระครูเพิ่นนะครับ อยู่วัดป่าบ้านดงเย็นวนารามครับ ตำบลดงพยุง อำเภอ ดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ผมหมอบุญชิตภูหวังครับ ที่ ถูกกักตัวอยู่สถานที่นี้ก็เลยได้ทำยาครับผม ให้เพิ่นพร้อมครับผม ครับ ก็อีกเจ็ดมื้อครับผม ก็ได้ออกจากสถานที่นี้ครับผม จะกลับภูมิลำเนาครับผม ครับ นี่แหละครับผม ยาส้ม หรือยาน้ำมรกต ยาส้มเปรี้ยวครับ อยู่จากกันในวงพระกรรมฐานครับผม ครับ พระครูเพิ่นก็เป็นพระ สายพระวัดป่าครับ เพิ่นเป็นต้นตำรับของยาส้มคือกันครับพระครูครับผม ครับ เคยเฮ็ดยานำกันมาตลอดครับผม พระครู ครับ ผมเข้ามาได้โอกาสดีเพิ่นเลยบอกให้ ผมทำการกลั่นยาส้มไปให้ครับผมครับ นี่ก็เป็นหม้อที่สี่ครับผม สำหรับอยู่สถานที่นี้ครับครับ ผมหมอบุญชิตภูหวังครับผม ที่กลั่นยาส้มครับผม ครับ ครับผม ครับโอเคครับครับสวัสดีครับ